มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ พบเชื้อโรคในระยะแพร่กระจาย หมอต้องทำการรักษาโดยเร่งด่วนค่ะ
ถ้าการรักษาน้ำให้สะอาดง่ายขนาดนั้น ก็คงจะดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว การรักษาน้ำไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ใช่หน้าที่ของหมอ มันไม่ใช่หน้าที่ของใคร แต่มันอยู่ที่สำนึกของคนไทยทุกคน สำนึกที่จะบำบัดน้ำเสียให้สะอาดก่อนปล่อยลงสู่ธรรมชาติ